วิ่งชนคำว่าจนก็เรามันไม่ได้จนหัวใจใจใจ
เก็บความฝันไว้เต็มกระเป๋าสักวันคงมีอย่างเขาเอาวะมีเพื่อนเราปลอบใจ ฮึบไว้ ถ้ายังไม่รวยเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้าถ้าเดินไปเจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอทางออกวันนี้ยังจนแต่ไม่จนเพราะแค่สิ้นเดือนมันช็อตเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดือนใหม่
อยากรวยก็คงต้องสู้ต้องฝันเพราะว่าปัจจุบันได้แค่เดือนชนเดือนสิ่งที่ฝันสักวันก็คงมาเยือนแต่ตอนนี้สิ้นเดือนเอาให้รอดตายก่อน
อ๋อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย วันนี้ใครมีภาระอะไรต้องใช้จ่ายยังไงกันบ้างไหมเนี่ยฮะ
ผมครับท่าน คือยุคสมัยนี้จะลุกจะยืนจะนอนจะนั่งก็ยังจะหนีไม่พ้นของแพงทั้งลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องเจอของแพงกันทั้งนั้นไหนจะค่าน้ำมันที่ขึ้นได้ขึ้นดีพอเวลาลดที่ลดทีไม่กี่สตางค์เวลาขึ้นบ้างขึ้นเป็นสี่ห้าบาทแพงจนแทบจะอาละวาดขนาดของในตลาดยังพากันแพงทั้งไก่หมูเนื้อแดงยังพากันแซงขึ้นราคาแพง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 ไอ้นั่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงข้าวยากหมากแพงแพงเราไปหมดทุกอย่างไม่เห็นเหมือนเมียเลยไม่เหมือนเมียยังไงก็แพงหมดทุกอย่างแต่เมียถูกเสมอว้ายตักเตือนใจ
เกิดเป็นคนก็ต้องทนวิ่งชนคำว่าจนก็เรามันไม่ได้จนหัวใจใจใจ
เก็บความฝันไว้เต็มกระเป๋าสักวันคงมีอย่างเขาเอาว่ามีเพื่อนเราปลอบใจ ฮึบไว้ ถ้ายังไม่รวยเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้าถ้าเดินไปเจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอทางออกวันนี้ยังจนแต่ไม่จนเพราะแค่สิ้นเดือนมันช็อตเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดือนใหม่
อยากรวยก็คงต้องสู้ต้องฝันเพราะว่าปัจจุบันได้แค่เดือนชนเดือนสิ่งที่ฝันสักวันก็คงมาเยือนแต่ตอนนี้สิ้นเดือนเอาให้รอดตายก่อน อยากรวยก็คงต้องสู้ต้องฝันเพราะว่าปัจจุบันได้แค่เดือนชนเดือน
สิ่งที่ฝันสักวันก็คงมาเยือนแต่ตอนนี้สิ้นเดื อน
เอาให้รอดตายก่อ
โยโย
น
โย นะทองอา เก้าแปด หวยออกอะไรวะ เฮ้ย
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ สวัสดีเพื่อนร่วมงานของอีฉัน สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม นะคะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นยังไงบ้างของวันนี้ค่ะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ถนนค่อนข้างโล่งประมาณหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าวันนี้ถนนโล่งนะคะ ถนนพอใช้ได้เลยทีเดียว อ้อมก็ไม่แน่ใจว่าโล่งเพราะอะไร เพราะคนลางานเหรอ หรือยังไงพี่กวง
ผมว่าเขาน่าจะเริ่มหยุดกันแล้วอะ
เหรอหรือบางคนก็แบบกึ่งหยุดกึ่งไม่หยุดก็คือออฟฟิศยังไม่หยุด
อืม อา เข้าบ่ายหน่อย หรืออะไรอย่างงี้
อ่า ลาไปนิดนึง
หรือออกเร็วครึ่งวันเออ
เพราะว่าแบบอ่ะเพื่อนร่วมออฟฟิศหายไปครึ่งนึง
อือฮึ
ไอ้ครั้นจะเข้าไปก็ดูเหงา ทำไงดี จะ work from home ก็มันไม่ใช่เรื่อง
อือฮึ
ก็กึ่งกึ่งใช้วันลากึ่งทำงานข้างนอก ก็คือในเมื่อเพื่อนร่วมออฟฟิศไม่มีก็คือทำข้างนอกได้
ใช่ ๆ
ก็อาจจะทำให้การเข้าออฟฟิศไม่ต้องรีบเร่งมากเป็นเวลาที่แบบเหมือนที่เคยทำนะคะ วันนี้มันก็เลยให้ความรู้สึกประหนึ่งว่าเป็นวีคของช่วงล็อกดาวน์อ่ะคุณผู้ฟัง คือคือคือมันไม่ได้เป็นรู้สึกแบบว่าเราออกจากบ้านไม่ได้นะ แต่รู้สึกถึงการจราจรป่ะ ที่มันเป็นจังหวะที่แบบโล่งๆหน่อย
ใช่ครับ
ไม่แน่นขนาด ไม่เบียดเสียดมาก ไปไหนยังพอกะเวลาได้ป่ะ
ใช่ครับ
ยังแบบหลวมๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไปวน แต่มันจะไปช้าตรงหาบนหาที่จอดรถ บนหาที่จอดรถเนี่ยนานกว่าอยู่ในรถช่วงบนถนนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนจะเป็นวันหยุดบรรยากาศวันหยุด หรือบางคนรู้สึกสองวันนี้เป็นสองวันที่เครียดมาก ต้องเคลียร์งานให้จบ ต้องเคลียร์งานให้จบไม่งั้นเดี๋ยวลาไม่รุ่งนะคะ ก็เลยอ่ะอยากจะขอเพลงกันแอปพลิเคชัน เอ ไทม์ ฟังฟินกับคุณผู้ฟังส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมไล่เพลงให้ก็แล้วกันว่าต้นชั่วโมงอ้อมเปิดอะไรไปบ้าง อ้อมไม่ได้เปิดวันหนึ่งนานแล้วนะ
ใช่
<coughs> มันคือวันไหนพี่กวง
วันนี้แหละ
มันวันนี้แหละเนาะ
อืม
เราจะไม่พูดถึงวันเก่า
ครับ
แล้วเราจะยังไม่ไปอนาคต
อืม
เอาแค่วันนี้ให้รอดเป็นวันๆก่อน วันหนึ่ง วันเดียวก็พอ <laughs> รอดทีละวัน แล้วต่อกันที่พิจารณา แล้วก็มาที่ไม่บอกเธอ ไม่บอกเธอนี่ไม่ได้ยินนานยัง
อือฮึ
แต่มันเป็นเพลงที่แบบ
ช่วงหนึ่ง Mega Hit เลยเพลงนี้
โอ้โห
<chuckles>
เอาเป็นว่าวิทยุก็ต้องเปิด
ใช่
ไอ้พวกโหลด พวกสตรีมมิ่งก็ทุกคนมีของตัวเอง
อือฮึ ใช่ครับ
ร้านเหล้าไม่ต้องพูดถึง
อา
โอ้โห
เล่นทุกร้าน
ใช่ป่ะ แล้วทุกวง
ใช่
ร้านคุณผู้ฟังต้องเข้าใจธรรมชาติของร้านเหล้า
อือฮึ
มันจะมีวงเปลี่ยน
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะมี list เพลงของเขา
ถูก ๆซึ่งก็เป็นเพลงฮิตๆนี่แหละอืม
แล้วเพลงไหนที่ฮิตเนี่ยนะ เล่นทุกวง
อือฮึ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินอยู่ แต่มันเปลี่ยนสไตล์แอล
ถูก
ใช่ไหมมันจะร้องตามสไตล์แอลของตัวเองของแต่ละวงนะคะ
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าไม่บอกเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยมีคุณผู้ฟังส่งมาประมาณว่าแบบ มันทำให้นึกถึงแบบว่า ตอนสมัยนั้นใช้คำว่าสมัยนั้นว่ะ สมัยนั้นที่แบบว่าประมาณว่าประมาณเรื่องแอบชอบเพื่อนเหรอ
อืม
แต่อ้อมไม่เลยไม่รู้จะจับจุดคำว่าอะไรก่อนดีเขาใช้คำว่าแบบเออไม่ได้ฟังมากนานมากแล้วอะสมัยนั้นการแอบชอบเพื่อนต้องมาฟังเพลงนี้ถ้าบอกไปแล้วก็กลัวจะเสียเพื่อนถ้าบอกไปจะมองหน้ากันไม่ติดถ้าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อือฮึ
แต่ประเด็นของอ้อมไม่ได้อยู่ที่เนื้อเพลงอยู่กับว่าสมัยนั้น
ครับ ไม่บอกเธอนี่นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่ไงก็คำว่าสมัยนั้นมันเจ็บจึ๊กกับคุณผู้ฟังสำหรับเราสมัยนั้นมันต้องแบบ เป็นคาสเซ็ตว่ะ ใช่ป่ะไม่แน่แต่สิ่งนี้ที่ทำให้คุณผู้ฟังใช้คำว่าสมัยนั้นอาจจะเป็นไปได้เพราะรู้สึกว่าช่วงเวลาไม่กี่ปีมาเนี้ยเราโตขึ้นเยอะ
ครับ อือฮึ
มองย้อนกลับไปในวันนั้นใช่ไหม
อืม
อาจจะแบบอืมผ่านเวลามานานอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้แต่จริง ระยะเวลาของเพลงนี้น่าจะไม่เกิน หกเจ็ด ปีป่ะ
ใช่ไม่น่าเกินอืม
น่าไม่น่าเกินหกเจ็ด ปีนะคะแล้วต่อกันที่ไม่ตอบเลยนะอันนี้สมัยนี้แน่นอนค่ะ last one นะคะ ที่ไอ้อะไรนะ
ตะดึงตะดึงตะดึงตึง
ใช่แล้วเดี๋ยวก็จะเจออีกเพลงนึงเพลงอีกอันนึงนะ
อืม
ที่เราตอนหลังที่ทุกคนขอบ่อยอะ
ปุ๋งปะละลุงปุ๋งปุ๋ง
ปลุกปุ้ง คือถ้าเอาสองเพลงนี้ต่อกันเนี่ยคุณผู้ฟังมันจะเป็นความแบบเอ็นดูมากเลยนะเพราะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ ของน้องที่ร้องท้องฟ้าป่ะไม่ใช่
น้องเราร้องฉลามงับ
ฉลามฉลามชอบงับคุณอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือเอาจริงนะเพลงตอนเนี้ย
อืมฉลามชอบงับคุณอืม
มันเยอะชนิดที่แบบ
คุณอย่าลืมมีอีกหนึ่งเพลงปุยปูปุยปุยมันเกินไปมุย
อ๋ออันนั้นอีกอันหนึ่ง
นั่นนะที่กัน
คุณผู้ฟังลองคิดเอาสิเวลาที่เราได้ยินอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  งงไปหมดเดี๋ยวนะมันต้อง มันต้องกดอะไรนะพี่กวงกดมันต้องไม่มิวสิเนาะมันต้องดันขึ้นถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วมันต้องไปท่อนนี้ใช่ไหมคุณผู้ฟังน่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ใช่ไหม
ฉันเพราะมันช่างหนักกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
เนี่ยอ่ะ
ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง
อ่ะ
น่ารักชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า
ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่นะ
น่ารักชิบปุงเลย
เตรียมตัว
ได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุงปะรุงปุงปุงปะรุงปุงปุง ปุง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  ปุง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 
ปุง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 ปะรุงปุงปุงปะระรุงปุงปุง
ใช่ไหมใครจะไปนึกว่าวันหนึ่งเราจะได้ร้องเพลงแบบเนี้ยมันเหมือนเวลาที่เราร้องแล้วจำเนื้อไม่ได้แล้วเราทำได้แต่ทำนองอ่ะคุณผู้ฟัง
<chuckles>
มันมันเป็นการเอาตัวรอดเวลาที่เราร้องเพลงถูกไหม เวลาถ้าเราร้องไม่ได้อ่ะเราฮึมฮัมทำนองได้แล้วเราก็จะมั่วพูดไปป่ะเอออะไรนะแล้ววันนี้มันเป็นเพลงอะเอาว่าเวลาเปิดต่อกันก็ได้ดูได้ดูดีนะคะอ่ะ
ครับ
นะคะ คุณผู้ฟังบอกว่าจะสิบปีแล้วครับเพลงไม่จะไม่บอกเธอจำได้ว่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องฮอร์โมนเออก็อาจจะใช่ใช่ใช่เออก็ก็จริง
อ๋อ เออ ๆจริงจริงจริง
แสดงว่าเวลาของอ้อมกับคุณผู้ฟังไม่เท่ากัน
อืม
<laughs> ไม่ใช่ความจำว่าไม่ถึง <laughs> นะคะขอบคุณมากๆที่ช่วยแก้มาให้อะ เพราะว่าบางทีเราก็นึกว่าอย่างน้อยมันประมาณเจ็ดปีแต่ไม่คิดว่าไปถึงสิบ
อืมๆ ครับ จริง
เด็กๆฮอร์โมนนี่สิบปีแล้วเหรอ
เนาะ แป๊บเดียวเนาะอืม
โอ้ตายแล้วเพราะเราก็คงมองว่าเขาเด็กกันนะพี่กวง
ใช่ ๆ
ใช่ไหมนะคะคุณผู้ฟังเราก็นั่งเปิดเพลงไล่ไปเพราะฉะนั้นใครที่อยากฟังเพลงอะไรก็บอกมาก็แล้วกันนะคะเมื่อกี้ต่อที่ไม่ตอบเลยนะแล้วมาที่คนในฝันของเคลียร์นะคะจริงๆคนในฝันก็จริงๆไม่ใช่เคลียร์นะ
ใช่ เป็นมิสเตอร์ที
เป็นมิสทีมแล้วนี่เป็นเคลียร์เวอร์ชันที่เขาใช้ในละครนะ
ใช่ครับ
แล้วมาต่อกันที่เดือนชนเดือนเพราะว่า น่าจะใกล้ชนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟัง เทศกาลมันเยอะ อากาศมันดีการท่องเที่ยวก็รุ่งเรืองเกิน เดือนชนเดือนคือเงินเดือนไม่พอ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม Peppermint Field Mask Drop ใส่แมสไม่อึดอัด แค่ drop ก็หอมสดชื่น ไทยประกันชีวิต นิสสันอัลเมร่าใหม่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ บี บี แอล เอ เอ็ม ทะยานกับโอกาสที่จะมา
คืนพรุ่งนี้ค่ะกับพุทธพุทโธนะคะสองชั่วโมงเต็มๆมาติดตามกันว่าเรื่องไหนที่มากันยาวๆเป็นที่สุดของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม Peppermint Field Mask Drop ใส่แมสไม่อึดอัดแค่ drop ก็หอมสดชื่นไทยประกันชีวิต Health Fit ดีดีจ่ายหมื่นได้ล้านจากไทยประกันชีวิตโทรหนึ่งหนึ่งสองสี่นิสสันอเมร่าใหม่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ บี บี แอล เอ เอ็ม ทะยานกับโอกาสที่จะมา
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ